สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน <laughs> เจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.1 ที่ให้ทำลงสมุดนะคะ ขอความกรุณาให้หนูเนี่ยแสดงวิธีทำประมาณนี้เลยนะลูกนะ คุณครูไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูทีละขั้นตอน แต่ทำมาแล้วดูเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างนะคะ แล้วก็ช่วยกันตรวจนะคะ ถ้ามันไม่เหมือนยังไงเนี่ยหนูก็แก้ไขนะคะข้อ 1 คุณครูจะได้0 จุดอุ้ยสีเข้มไปนะข้อ 1 คุณครูจะได้ 0.6 ซ้ำนะคะ 0.6 ซ้ำนะคะ ข้อ 2 อย่าลืมนะคะ ติดลบด้วยมันจะซ้ำที่เลข 0 สีนี้ไม่ดีนะมันจะซ้ำที่เลข 0 แต่เราไม่เขียนแล้วนะคะ เราจะเขียนแค่ลบ 1.875 นะคะหนูไปติ๊กถูกให้ครูนะคะลูกติ๊กถูกทำประมาณนี้นะคะ สวยกว่านี้ได้ยิ่งดีเส้นใต้ต้องตรงนะคะ ข้อที่ 3 ยาวหน่อยนะคะ คุณครูจะได้ 1.458 3 ซ้ำ วิธีคิดก็งี้ หนูก็ทำซ้ำประมาณนี้ ตรงจุดที่ต้องตรวจนะคะ จะตรวจอยู่ 2 จุดนะคะ จุดที่ 1 คือตรงเศษ ตรงตัวเศษหนูมีไหม3 จุดเนี่ยมีไหมตัวเศษ ถ้าตัวเศษเรามีนะคะตรงนี้มี 3 จุด ตรงนี้มี 3 จุด เอาไปเต็มเลยลูก คำตอบถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คำตอบต้องติดอะไรด้วย ติดลบ เนี่ยคำตอบต้องติดลบด้วยนะคะ ติดลบ 0.5454 ซ้ำ อย่าลืมนะคะ มีจุดตรงนี้และจุดตรงนี้ด้วย ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันหมายถึงการที่ไปต่อเรื่อยๆนะคะ ไปไม่รู้จบนะคะ มีข้อไหนทำไม่ได้มีไหมข้อ 5ข้อ 5 ข้อ 5 คุณครูก็จะไฮไลท์เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพยายามจะดูตัวซ้ำให้นะคะ อันนี้ก็อย่าลืมจุดบนแล้วก็จุดล่างนะคะคำตอบเราอย่าลืมติดลบนะคะ เพราะโจทย์ติดลบมาให้นะคะคำตอบต้องติดลบด้วย ติดลบ 0.037878 ซ้ำ ต่อไปข้อที่ 6ข้อ 6 นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ 0.405 แล้วก็ 405 ซ้ำนะคะ ข้อ 6 กันมาข้อที่ 1 มีแค่นี้นะคะแก้ไขให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวตรวจอีกทีนึงก็คือจะดูว่าทำครบไหมด้วยลูก ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นี้ไม่ให้ใช้วิธีลัดนะคะ ข้อที่ 2 ให้ใช้วิธีเต็มเฉลยดังนี้เลยลูก ข้อที่ 1 เราจะได้7ส่วน9ข้อ 1 ได้7ส่วน9นะคะ ข้อนี้จะคล้ายๆกับตัวอย่างนะคะ เอาแค่ 1 เอาแค่ 10 คูณสมการที่ 1 แล้วจับมาลบกันนะคะ 10 คูณสมการที่ 1 แล้วจับมาลบกันนะคะ เพราะว่ามีแค่ตำแหน่งเดียว ครูอธิบายคร่าวๆอย่างนี้นะลูกนะจะทำให้ฟังกลับมาย้อนดูคลิปนะลูกนะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ต้องคูณ 2 ครั้งทำไมคูณ 2 ครั้งจริงๆแล้วหนูสลับได้ ครั้งที่ 1 คูณ 100 ก่อน เพราะว่ามี 2 ตำแหน่งคูณ 100 นะคะ แต่ครั้งที่ 2 เนี่ยคูณอะไร ครั้งที่2คูณ10ทำไมคูณ10อ่ะเราต้องการให้5หลุด นะคะเราต้องการให้5หลุด ออกมา ต้องการให้5หลุดออกมานะคะเราจะได้ลบตัวหลังได้เนี่ยเราจะได้มีตัวลบตัวหลัง ไม่งั้น5ไม่หลุดอย่างเงี้ย5ไม่หลุดอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะลบไม่ได้ คูณ2ตัวแล้วก็2กับ3มาลบกัน โอเคไหม คุณครูข้ามนะคะตอบตัวนี้ ตอบตัวนี้ อย่าอู้นะคะอย่าเกเรอย่าอู้นะค่อยๆทำนะ ทำเองก่อนแล้วมาตรวจสอบคำตอบอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วย นะคะ ใช้วิธีลัดตรวจสอบก็ได้ ข้อที่3ไม่ยากไม่ยากข้อที่3ไม่ยาก นะคะวิธีเต็มก็คือหนูเอา100คูณเข้าไปเลยค่ะมี2ตำแหน่ง ถ้าไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำ มันหลุดแล้วนี่ไงเห็นไหม48 48อย่างนี้แล้วเราก็ลบกันได้เลย นะคะอย่าลืมทำเป็นอัตราส่วนเศษส่วนอย่างต่ำให้ครูด้วย ต่อไปข้อที่4ข้อที่4ปึ๊บยาวหน่อย นะคะ มีซ้ำกับไม่ซ้ำที่1คูณอะไรก่อนดีไอ้1คูณ 1,000 ก่อนตรงนี้ นะคะคูณ 1,000 ให้2 3 6 หลุดออกมานะคะอันที่2คูณอะไรดี อันที่2คูณไม่ซ้ำ1ตัวงั้นเราคูณ10ไม่ซ้ำ1ตัวงั้นคูณ10ให้2หลุดออกมานะลูกให้2หลุดออกมา เดี๋ยวขอสีจืดๆหน่อย ให้2หลุดออกมานะคะหลังจากนั้นก็เอา2กับ3มาลบกัน นะคะ ตัวซ้ายก็ได้ตัวขวาได้ติด คำตอบคือจำนวนเต็ม1เศษ13ส่วน55ไหวไหม ไม่ทันหยุด คลิปและดูย้อนนะลูกนะ ต่อไปข้อที่5ข้อที่5ข้อที่5ก็ทำคล้ายๆกันนะคะ แต่คราวนี้หนูเอาอะไรคูณลูก มันมี0มันมี4ตำแหน่งงั้นหนูเอา 10,000 คูณก่อน 10,000 คูณก่อนให้เลขชุดนี้หลุดออกมานะคะจริงๆแล้วมันมีเลข0อยู่ข้างหน้านะ เนี่ยจริงๆแล้วมันมี0อยู่ตรงเนี้ย แต่0อยู่หน้าเราไม่มีความหมายเนาะแต่ถ้า0อยู่หลังมีค่านะ0อยู่หลังมีค่านะคะ เสร็จแล้ว เราก็ต้องเอาอะไรคูณเข้าไปต่อลูกเอา10ทำไมเอา10คูณน่ะ ก็เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ซ้ำ1ตัวคือเลข10นะคะตรงเนี้ยคือไม่ซ้ำ ตรงเนี้ยไม่ซ้ำ1ตัวเราก็เลยเอา10คูณ10คูณให้0หลุด นะคะเนี่ยเลข8นี่ คราวนี้หนูก็เอา2กับ3มาลบกัน ได้แล้วเพราะว่าเลขชุดหลังเนี่ยมันเหมือนกัน เลขชุดหลังมันเหมือนกัน นะคะ ถ้าหนูไม่เอา 10 คูณเนี่ยมันจะติด0อย่างเงี้ยอยู่ นะคะ ตัวเลขชุดหลังมันก็จะลบกันไม่ได้ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยค่ะ ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะคะ ตอบตัวนี้ แรงเงาฮะ ให้มันเละๆ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย โอเค ตอนทำเราไม่เอาเครื่องหมายลบมาทำนะ แต่เวลาคำตอบอย่าลืมตอบอะไรด้วย ติดลบนะคะ อันนี้เนี่ยไม่มีตัวไม่ซ้ำ ดังนั้นเอา 1 อะไรคูณเข้าไปได้ลูก 1,000 คูณเข้าไป 1,000 คูณเข้าไป นะคะ เพื่อที่จะให้ 978 มันหลุด แล้วพอตัวหลัง 978 มันเหมือนกันแล้วเนี่ย เราก็จับสมการมาลบกันได้เลยเนี่ย 978 978 แล้วก็ 2 กับ 1 ลบกัน นะคะ โอเคไหม ข้าม โอเค เสร็จแล้วก็จะมีเหตุการณ์ มีสถานการณ์ให้ดู นะคะ มีสถานการณ์ให้เราด้วย มี 5-6 สถานการณ์ อันนี้ก็ให้ทำ คราวนี้ก็ไม่มั่นใจว่าคำตอบพวกเราจะเหมือนคุณครูไหม นะคะอธิบาย เดี๋ยวเราอธิบายด้วยกันเนาะ ซื้อแบบไหนดี ซื้อแบบไหนดี บางคนเขียนน้อย บางคนเขียนมาก บางคนไม่ยอมเขียนอะไรเลย แต่รู้ว่าจะ ตอบอะไรอะ แต่เขียนไม่ถูก นะคะ แต่คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเขาถามหาเหตุผลเนี่ย หนูเขียนให้ได้นะคะ บรรยายให้ยาวนะคะ เขียนประมาณคุณครูเนาะ ก็ว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ป้าซื้อถูกกว่า ถูกไหมข้อนี้ ป้าหรือแม่ แม่ซื้อได้ถูกกว่า คุณแม่และอ้อมไปห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง <laughs> มะนาวครูหายไปไหนอะ <laughs> มะนาวหายอะ มันมีมะนาวอยู่ข้อนึงอะ ที่บอกว่าใครซื้อแพงกว่ากันน่ะ 33 สตางค์ ไหลยาวหน่อยนะ หลับตาหลับตาเดี๋ยวมึนหัว นี่ไงมะนาวอยู่นี่ 3 ผล 10 แต่ป้าซื้อได้100เนี่ยได้330 ผล 330 บาท ใครซื้อมะนาวได้ถูกกว่ากัน เพราะเหตุใด เดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะ